สวัสดีครับ วันนี้ ROCKY Fan ของเรา ขออนุญาตนำเสนอพัดลมอุตสาหกรรมขนาดใบพัด 36 นิ้ว 3 รุ่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับเราเรียกว่าพัดลมอุตสาหกรรม ใบเทาขนาดใบพัด 36 นิ้ว กรอบ 40 นิ้วคูณ 40 นิ้วนะครับ โครงสร้างของพัดลม รวมทั้งโครงรวมทั้งใบพัดผลิตจากเหล็กพ่นสีเทานะครับ สีเป็นสีฝุ่นนะครับ โดยเรามีติดตั้งตะแกรงด้านหน้าให้และตะแกรงด้านหลังให้นะครับ ด้านหลังก็ตรงนี้เป็นเหล็กกล่องแป๊บขนาดประมาณ 1 จุดนิ้ว 2นะครับ ขนาดประมาณนิ้ว 2นะครับ เป็นรุ่นทดสายพานนะครับ ชุดสายพานเราจะใช้เป็นขนาด 6 ขุนนะครับ เพลา 6 ขุนเพลาตันนะครับ ตรงนี้เราเป็นตุ๊กตาลูกปืน UCP 205 นะครับขอโทษทีขอแก้ไขนะครับเพลาตัวนี้เป็นเพลา1นิ้วนะครับเพลา1นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นตุ๊กตาลูกปืน UCP 205 คือ 1 นิ้วเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ 6 หุ่นนะครับครั้งนี้จะเป็นทดสายพานนะครับ สายพานเราจะทำให้อยู่ข้างในนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เวลาการใช้งานแล้วใครไปโดนถูกสายพานนะครับ สายพานจะอยู่ในตะแกรงปลอดภัยเรียบร้อยดีนะครับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์เราจะใช้มอเตอร์ขนาด 1 แรงม้าไฟ 1 สาย single phase หรือไฟ 3 สาย three phase แล้วแต่ลูกค้าระบุได้เลยครับ ที่ตัวอย่างนี้จะเป็นระบบจะเป็นขนาด 1 แรงม้าไฟ three phase 3 สายของฮิตาชินะครับ มอเตอร์เป็นรุ่นหุ้มมิดนะครับ ตรงนี้มีใบพัดระบายความร้อนอยู่ด้วยนะครับ เราใช้มอเตอร์ขนาดกำลัง 1 แรงม้า 4 โพลนะครับ มาทดสายพาน ทดแล้วจะเหลืออยู่ประมาณสักประมาณจาก 1,400 รอบนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 400 กว่ารอบนะครับ 400-500 รอบประมาณนี้นะครับ มาดูรุ่นที่ 2 ต่อไปกันนะครับ รุ่นนี้จะเรียกว่าใบพัดอุตสาหกรรมพัดลมอุตสาหกรรมใบแดงขนาดใบพัด 36 นิ้ว รุ่น 5 แฉกนะครับ 5 ใบพัดนะครับ โครงสร้างก็คือโครงกับใบพัดจะเป็นเหล็กแผ่นพ่นสีนะครับ โดยโครงพ่นเป็นสีเทาใบพัดพ่นเป็นสีแดงนะครับ ใช้สีฝุ่นเกรดคุณภาพดีนะครับ มีตะแกรงหน้าตะแกรงหลังเช่นกันนะครับ ตัวนี้เราจะเป็นรุ่นต่อตรงนะครับ โดยเราใช้มอเตอร์กำลัง 1 แรงม้าไฟ 3 สายแต่เป็นรุ่นรอบช้า 6 โพลนะครับ ต่อตรงกับใบพัดแล้วใบพัดจะหมุนอยู่ประมาณ 900 รอบโดยประมาณนะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นแบบหุ้มมิดนะครับ มีใบพัดระบายความร้อนด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นร่องคีบระบายความร้อนนะครับ เสื้อเป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีครับ เพราะว่ามีร่องคีบอยู่ตรงนี้ให้ระบายความร้อนหนึ่งเรื่อง เสื้อเป็นอลูมิเนียมหล่ออีกหนึ่งเรื่อง ตุดตรงนี้มีใบพัดระบายความร้อนอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ตัวนี้ จะใช้งานได้ดีใช้งานได้ทนนะครับ เพราะระบบระบายความร้อนของมอเตอร์ออกแบบมาดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตะแกรงหลังเช่นกันนะครับ